สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเร็วๆนี้สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอ้ มองว่าพลังงานแบบ energy ดีมากๆนะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คือ ตอนนี้มีความภูมิใจในตัวเองนะคะ บางคนนะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ มีบ้านมีรถนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง บางคนเนี่ย อาจจะเป็นสาวโสดก็ได้นะ หนุ่มโสดสาวโสดที่โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาชีวิต การดูแลตัวเองนะคะ หรือ เอ่อในบางคนนะ อาจจะมีแนวโน้มในการได้บ้านได้รถเนี่ยก็ได้นะคะ สิ่งที่จะเกิดเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มีการเจริญเติบโตนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ การเงินนะคะ มันเป็นพลังงานของการการภาคภูมิใจในตัวเองอะค่ะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปเนี้ย คุณต้องสำรวจดูว่าตอนนี้ใจของคุณฟูไหม powerful หรือเปล่า รักตัวเองไหม ภาคภูมิใจในตัวเองไหม พลังงานตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไป ในบางคนนะคะ จิตใจผ่องใสมาก อืม มองว่าเป็นคนที่ ภาวนาก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบทำบุญบ่อย ชอบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ดวงจิตดวงวิญญาณ หรือว่า เทวดาครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยผลบุญที่คุณทำอย่างตั้งใจดีเนี่ย ส่งผลนะคะ ที่ดีนะคะ สะท้อนเข้าหาตัวคุณเห็นไหมพลังงานของคุณแบบเป็นสว่างมากๆเลยอะ เวลาคุณเจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะ คุณจะผ่านหรือว่าแคล้วคลาดไปได้ มองว่าคนที่ผ่านมาเจอพลังงานแบบเนี้ย คุณเป็นพลังงานที่ ที่ดีมากๆนะคะ อ่ะ แล้วในบางคนเนี่ยอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมาย เอ่อ ถ้ามีคดีความนะ มองว่าชนะ อะไรที่มันถูกต้องคือถูกต้อง อะไรที่มันผิดคือผิด นะคะ ช่วงเนี้ยพลังงานบวกพลังงาน support ของคุณแบบมาเต็มร้อยเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณประสบความสำเร็จ อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงาน การเงินหรือว่าธุรกิจนะคะ เพราะอะไรถึงบอกใช่ไหม ดูจากพลังงานแบบสีของไพ่เนี่ย มันมีแต่ความสว่างอะอะไรที่เขาคิดไม่ดีกับคุณหรือว่า อะไรที่คนพยายามพ่นพิษหรือ toxic ใส่คุณอะ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยนะ เพราะว่า คุณมีเกราะกำบังที่เป็นพลังงานคลื่นนะคะ ดีๆ ห้อมล้อมตัวคุณไว้นะคะ จะบอกได้เลยว่าคนที่มาผ่านมาเจอพลังงานเนี่ย เป็นคนที่ดวงแข็งมาก เป็นคนที่คิดดีทำดีแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ พวก พลังงานที่ไม่ดีอ่ะจะเข้าไม่ค่อยถึงคุณเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม เนี่ยดูพลังงานไพ่ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นพลังงานที่ไม่ดีเป็นสีดำใช่ไหม เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ อืม มองว่าชนะคดีความนะสำหรับคนที่มี คดีความว้าว ในบางคนชอบบอกไพ่ขึ้นมาแบบสอดคล้องมากเลยนะ ในบางคนน่ะ เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้ทาน อ่า ชอบ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชอบทำบุญน่ะ เออ คือจะบอกว่า ตกน้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าตกน้ำ ไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ อันนี้จะบอกว่า เขาเรียกว่า มาเหนือมาก จะบอกทีมนี้นะคะ คนที่ผ่านมาเจอพลังงานนะ คุณผ่านช่วงเวลาที่แบบยากลำบากมาแล้วอะ เออ พอผ่านมาแล้วมันเหมือนกับคุณเจอแบบบททดสอบที่หนักพอสมควรจน จนคุณมีสติแล้วก็มีปัญญาตื่นรู้อะค่ะ ว่าคุณควรที่จะแก้ไขยังไงในบางคนนะ เนี่ย ผ่านความยากลำบากมาแล้วก็เอาชนะต่อความยากลำบากได้ เห็นไหม อืมนะคะ นี่อ่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ พี่หมอบอกเลยว่ารอบทิศทางนะคะ เอ่อ ผลบุญที่คุณทำ ความดีที่คุณทำนะ ตอบสนองคุณตลอดเวลา ผลบุญที่คุณทำเนี่ยเหมือนแบบพลังเป็นพลังงานที่คุ้มครองคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดพูดทำสิ่งใด นะคะ มันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ